โอเค
You need to stop that vehicle in its tracks.
มา สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Marvel Rivals นะครับผม เป็น อี พี ที่สองแล้ว
I won't shy away from a fight,
ตัวที่ ถนัดตอนนี้ก็เป็นตัว
but I'd rather be in the lab.
Iron Man ก็เดี๋ยวขอเล่นให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน จิ้มจิ้มเหมือนเดิมนะครับผม สเต็ปเราก็คือจิ้มอย่างเดียวแล้วก็เออจะ ใจเย็นใจเย็นกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนอืมพูดยังไม่ทันจบเลยอ่าเกิดเกิดตรงไหนเอ่อมันจิ้มก่อนแล้วกันกลัวที่ไหนเลือดหรือเท่านี้กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะฮะฮะมาครับมาดิครับนี่นี่นี่อืมเก่งไม่กลัวกลัวไม่มากลัวไม่มาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยอืมเป็นไงโอ้โหเลือดเหลือแค่สิบเจ็ดไม่มีใครเอาลงอ่ะมันนะโอเคเจอแล้วเลือดเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ทำอะไรอ๋อไม่ต้องไม่ต้องอ๋อถ้ากลับฐานแล้วเลือดจะเพิ่มโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอ่อว่าแต่อายุอันนี้ไงจิ้ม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 ตัวอะไรวันด้าใช่ไหมวันด้าหลงมาวันวันด้าวันด้าไม่โดนสักดอกเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยววันด้าใจเย็นใจเย็นวันด้าวันด้าทำไมวันด้าหายตัวได้วะ skill ของมันเหรอเอ้าหายไปได้หมดเอ้าทำไมไม่เห็นสักตัวฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนกันหมดอ๋ออยู่นี่จ้าเอเอาตัวหลังดีกว่านี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงอือหือทำเย็นเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมแตกงงงงเลยงงช่างมันเถอะอันติไปก่อนอืม double kill สวยงามครับผมไหนดูสิโอ้โหทีมเราก็เถื่อนกันนะเนี่ยมาถึงจุดเกิดเขาเลย น้องหายไปไหนหมด เอ้า อะไรอะไร อ๋ออยู่นี่ จิ้ม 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 บวกกันนัว ตายนั่นไงว่าละ เล่นยากเหมือนกัน กว่าจะกะจิ้มให้โดน อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง ไม่โดนไม่โดนสักแอะ นั่นไงว่าละแต่อีก มามามา โอ้ตัวแทงอีก แล้วหายไปไหนหมด นี่ไงนี่และตัวแทงกันละ เวนอมเวนอมเวนอม นี่อืมแทบจะไม่เข้าเลย อืม เดี๋ยวเลือดเด้งเลยนะหรือว่าอะไรหรือว่าตัวซับ เนี่ยมุมตรงนี้ก็ได้วะ มุมตรงนี้ก็ได้วะ จิ้มจิ้มจิ้มโอเคอืมไม่ตายอีก อืมอืม หาจุดหาจุดหาจุดอันติตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมไม่ไม่ไม่ จิ้ม ล็อกเก็ตล็อกเก็ตล็อกเก็ต ล็อก อืม อืมโอ้โหหลบดิเอ้าโดดลัด อืมยังไม่มีจุดดีๆให้ อยู่อันติเลย โอเคสวย มันสวยอยู่นะ สวัสดีครับ ใจเย็นครับผม นี่ไงกับฐานเพิ่มเลือดได้จริงด้วย ต่อยกสอง จะเอ จะเอ แล้วหายไปไหนหมดแล้วนี่ไง อยู่นั่นไงอยู่นั่นไง เฮ้ยมาจากไหนอะ จะเอสวัสดีครับผม โอ้โหมันติตัวไหนแล้วนั่นนะ มามา เอเริ่มมาแล้วมันเริ่มมากันแล้ว เอ อยู่จุ่มๆกันจุ่มๆกัน ไม่โดน ตาย เอาไหมเอาไหมโอ้สวย สักตัวอีกสักตัว อืม อืม หลบหลบหลบได้จริงหลบได้จริงสวยงาม เวนอมนี่ก็ เข้ามาไม่ดูอะไรแล้ว ไงไอรอนแมนว่าไงว่าไงตี ตีเออเออเออใจ ล่วง โดนจีคือแล้วล่วงเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อืมจังหวะนี้เมื่อกี้มีอันเตียนะ บอกเลยเก็บสาม อืมอืมอืม อืมนั่นละสวย เก็บได้อีกหนึ่ง แต่เล่นไปเล่นมาแล้วก็เริ่มเบื่อไอรอนแมนแล้ว อยากจบตานี้ตาหน้าเดี๋ยวเล่นตัวอื่น จิ้มจิ้มจิ้ม นั่นแหละ จบหน้าแล้ว อืมนะโอกะไว้แล้วชนะ มาต่อ เฮ้ย ลืมว่าจะเล่นตัวอื่น เดี๋ยวงั้นจบตานี้ก่อนก็ได้ นะเออยู่ไหนเอ่ย เออ หายไปไหนหมดวะ
The battle starts in five, four, three, two.
อ๋อยังไม่เริ่ม โอ เคเริ่มละ
You have to stop from securing the mission area.
เอ้าอยู่ไหนหมดโอเคนี่ไง มามา อยู่จุ่มๆอย่างนั้นแหละอยู่จุ่มๆอย่างนั้นแหละ ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี จุ่มจุ่มตรงเนี้ยมุมนี้แหละสวย เดี๋ยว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 ตรงไหนทีเมื่อกี้โอเค นี่มุมนี้สวยสวย จิ้มไปเรื่อยๆ จิ้ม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  มุมนี้สวยจัดมุมนี้สวยจัด จิ้ม ไปไปไป เลือดเลือดอยู่ไหน เลือดอยู่ไหน อันนี้ไม่เออนี่ไงมีคนฮิวโอเค โชคดีทีมเรามีฮิว มาต่อ เอ่อ ว่าแต่ไปทางไหน อ๋อนี่ไง โอเคมามุมนี้สวย อืมต้องมีอันตีนะ โอ้โหสวยมุมนี้สวยมากเลย อะ อะ แล้วอันตีมาแล้วอันตีมาแล้ว มา อยู่แบบนั้นนะ อยู่จุ่มๆกันนะ โอเคมาละ อืมจุ่มๆกันอย่างนี้ละจุ่มๆกันอย่าง กูแตก โอ้โหเสียดายเลยเมื่อกี้ การติทันเก็บสาม ติดอีกเอ้า โอ้ยังไม่ได้สักคิว โอ้โหจบกัน ไอรอนแมนกู แล้ว มันไปทางไหนล่ะ เอ้า เอ้า อ๋ออยู่นี่ โอเคเจอละ มา ขอแก้มือ ใจเย็น ใจเย็นแล้วพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอืม อันนี้อันนี้คืออะไรเอาไม่ใช่ มานี่ไงเจอละ อิม อิม เราอีกสักรอบ ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเอออย่างนั้นล่ะ อืม รู้สึกว่า skill G นี่จะแทบไม่เข้าเลย ยิงแทบไม่เข้าเลย นี่ดูดิ หรือว่ายิงไม่โดน เลยไม่เข้า ล็อกเก็ตเหรอว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน นี่ เอาตอนเดี๋ยวจีผิดทาง อ๋อนี่ไงอยู่นี่ อุ้ย ใครโผล่มา เอ๊ะ ตัวนี้ก็โหดเกิน เฮ้ยเฮ้ย โดนยิง โดนยิงนัดเดียวแตกเลยเหรอ หรือว่าเป็นแอนตี้วะ นะ ขอรอบสอง นะนะเอาตัวนี้ที่ยิงเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ละ ตัวทางขวา โคตรแรง เมื่อกี้ยิงสองครั้งหรือสามครั้ง หลับทั้งยืน ไม่สิต้องเรียกว่าหลับทั้งยิง แล้วมันอยู่ไหนตัวเมื่อกี้ อาจจะนั่นไงนั่นไงตัวนั้นแน่นอน มาเด็ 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 อืมอืม จริงก็โผล่มาเด็ เดี๋ยวเถอะ อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งนะ มันติ เอ้า เอกละ ดู นี่ไงนี่ไงอยู่นี่เองอยู่นี่เอง อยู่นี่เอง ไม่โดนอีก ตัวอะไรอีกเนี่ย เออ ยิงแบบ ยิงแบบงงๆแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน มาละมา อือเมื่อกี้โดนดอกเดียว สองดอกหรือสิบ โอ้โหโคตรแรง หายตัวอีก กลับกลับ มา มา มาเดี๋ยว มุมนี้มุมนี้สวยมุมนี้สวย เอโอ้โหคิวเดียว โอ้ดู มันมาทางมันจนกลับมาตรงเดิมแล้ว โอ้ไม่น่าตีเร็วไปเลยเมื่อกี้ ได้ไหมหลังได้ไหม ไม่ได้ อยู่ นี่ นี่ไงเฮ้ย อยู่เฉยๆสิ อยู่เฉยๆสิ โอ้โหเล่นแบบมั่วๆแล้วทีนี้ ตาย นั่นไง ล่วงอีกแล้ว เฮ้ย มันตีเพื่อน อ๋อตีเพื่อนคืนชีพได้โอ้เจ๋ง มา รอบสองมาละ ไม่ใช่รอบสองละรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มาดิ มาดิ มาดิแตกแตกนั่นอือหือ แตกอย่างไว โอ้โห การเดียนใช่ไหมเมื่อกี้
The final ten seconds!
เหลือแปด เหลือแปดวิหกวิ ชนะหรือเปล่าเนี่ย ไม่ชนะอยู่แล้ว ชนะชนะ
Another epic victory!
ชนะไหม อืม Victory โอเคมา
thirty seconds
ตอนนี้น่าจะ
Get ready.
ตัวอะไรวะตัวปืน skill นี้โหน นี่ระเบิด นี่ นี่อะไรวะ มันกดไม่ได้หรอ เอ็นยิง มีสามสิบนัด อืมเปลี่ยนเป็นลูกซอง เออ เจ๋งเว้ย มีทั้งปืนกลลูกซองแล้วก็ระเบิด
All you need to do is capture the mission area. Got it?
เอ โหนยี่สิบวิ skill นี่อะไร skill ป้อมปืนเหรอ ต้องลองต้องลองหาจุด จุดนี้เหมาะ นี่นี่จุดนี้เหมาะ มา มา
Looks like the mission area is yours to capture now.
มา มา โอ้ยยิงรัวๆยิงรัวๆบอกเลยว่ารัวจัด
They captured the mission
โอ้โห เลือดรัวๆเลย อืมอืมอืมโอ้โห เอา หมดเร็วจังโอ้ยังไม่สนุกเลย โอ้แต่ก็ประมาณยี่สิบวิเองเออ ว่าไงเราเก็ตว่าไง โดนปืนเป้าเก็ตโดนปืนเป้า เดี๋ยว เอามาจากไหนล่ะนั่น โอ้กำลังดวลปืนสนุกสนุกเลย เออ อะไรละ เอาจบแล้วเหรอ
You know a word I don't like? Nuance.
มา ตาที่สอง
Thirty seconds.
อยากรู้เหมือนกันอันติตรงนี้จะใช้อะไรได้ โอ้ อันนี้คือ เพิ่มบัฟ
What do you got in your trash can?
Let's see.
Reaction chain gun, mini black hole. War journal entry.
มันเพิ่มทับซ้อนเลยด้วยอันนี้อะไร
Talking raccoons.
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ได้ทับซ้อนกัน โอ้ นึกว่าจะเพิ่มบัฟทับซ้อนกันได้ โอ้โห จืดจืดจืด อุ๊ยตรงนี้เหมาะ นี่เหมาะป้อมไปเหมาะตั้งป้อม บนนี่แหละขั้นบนนี่แหละมา โอเค ตรงนี้แหละ
I'm in love.
มาแล้วไอ้หนู เอา ก็หายไปไหนวะนี่ไงไอรอนแมนว่าไง ได้เอ๋ เอ้าเอ้าหนีหายไปไหนหมด เอ้า นี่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 ล่วง ดู นี่คืออะไร เอ้ามันดีมาละ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขอขอตีก่อนขอตีก่อน ตี โอเคอ๋อโอ้ปืน ป้อมปืนโคตรแรง อุ้ยอุ้ยแรง ปีล็อกเก็ตล็อกเก็ต ล็อกเก็ตมาจากไหน โอ้ตัวนี้ไม่ถนัดจริง เล่นยาก อันนี้คือ อ๋อแจ้ง
Their team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้ยครับกัปตันกัปตันกัปตันตันตัน ตาย หนีก่อน ครับโอ้โห ไงกัปตันว่าไงว่าไงกัปตัน เฮ้ย ว่าไงกัปตัน ใช่ไหมติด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  ขึ้นไปให้ติดซะงั้นโอ้ยเหงือเจ้าของ ว่าไงวันดาครับว่าไงว่าไงอืม โอ้เดี๋ยวอย่าล้มอย่า โอ้ตัวนี้ไม่ถนัดจริง เอ้าจบแล้วเหรอ โอ้โหแพ้ จบกัน จบเลย โอเคจากนั้นก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ